สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ มีหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่า อยู่ สิบหก จังหวัดกลุ่ม มสี่สิบ สมัครใหม่ แต่ทำไมเงินถึงไม่เข้า คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนจะไปรับฟังพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ วันนี้ ยี่สิบ กันยายนนะคะ ก็เป็นวันที่เป็นกำหนดการโอนเงินของกลุ่ม สิบหก จังหวัดสมัครใหม่ นั่นก็คือสมัครในวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหา และขึ้นว่าได้รับสิทธิ์ โดยกลุ่มนี้นะคะ ก็จะได้รับการโอนเงินในวันนี้ ซึ่งหลายๆคนแจ้งเข้ามาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะว่าได้รับเงินกันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเงินจะโอนเข้าในช่วงตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีห้านะคะ ก็หลายๆคนแจ้งเข้ามาทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็ดีใจด้วยนะคะ แต่หลายๆคนก็แจ้งเข้ามาว่าฉันก็อยู่ในกลุ่ม สิบหก จังหวัดสมัครใหม่ แต่ทำไมเงินยังไม่เข้า ตรงนี้นะคะต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนเลยว่ากลุ่ม สิบหก จังหวัดสมัครใหม่ จะมีกำหนดการโอนเงิน สอง วันด้วยกันนะคะ นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นใครที่เงินยังไม่เข้าในวันนี้ ให้รอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าการโอนเงินของประกันสังคมจะโอนตามเลขบัตรประชาชน และวันนี้เท่าที่แจ้งเข้ามาตอนนี้นะคะ ก็จะโอนถึงเลขบัตรประชาชนที่ขึ้นต้นด้วย สามห้า นะคะ แต่ถ้าใครที่ได้รับเงินแล้วและเลขบัตรประชาชนเลย สามห้า ไป แจ้งเข้ามานิดนึงนะคะ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ จะได้นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นที่อยู่ในกลุ่ม สิบหก จังหวัดสมัครใหม่ได้ทราบนะคะว่าตอนนี้ได้รับเงินไปถึงเลขประชาชนเท่าไหร่กันแล้วแต่มีหลายๆคนนะคะที่บอกว่าตัวเองเงินยังไม่เข้า ทั้งๆที่เลขประชาชนอยู่ต้นๆ ตรงนี้ต้องบอกไว้เลยนะคะว่าบางคนจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเข้ามาว่ามีเงินเข้า ห้าพัน แต่บางคนไม่มี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือน ตรงนี้เราต้องเอาบุ๊กไปอัพที่ธนาคารดูนะคะ ถึงจะทราบว่าเงินเข้าแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่เงินยังไม่เข้าหนึ่งเลยนะคะ ลองเอาบัญชีไปเช็คที่ธนาคารดูว่าได้เงินหรือยัง สอง ก็คือให้รอพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะว่าเราอาจจะอยู่ในกลุ่มของวันพรุ่งนี้ก็ได้ และที่มีหลายๆคนสอบถามเข้ามานะคะว่าเอ๊ะบัตรประชาชนเราอยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดแรก แต่ทำไมเราได้รับเงิน ห้าพัน บาทในวันนี้แล้ว แบบนี้เราจะได้ สอง เดือนหรือเปล่า เพราะว่าคนที่อยู่ในกลุ่ม สิบสาม จังหวัดแรกจะได้รับ ห้าพัน บาท สอง เดือน แต่สำหรับคนที่เป็น มสี่สิบ ที่อยู่ใน สิบหก จังหวัดจะได้ ห้าพัน บาทแค่เดือนเดียว ตรงนี้นะคะ พอสอบถามไปจริงๆแล้วก็คือ หมายความว่าต่อให้เราบัตรประชาชนอยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงที่มีสิทธิ์ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าเรานำส่งเงินสมทบ ในพื้นที่ สิบหก จังหวัด เราก็จะได้รับ ห้าพัน บาท หนึ่ง เดือนนะคะ ตรงนี้ก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ไว้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ได้รับเงินแล้วลองคอมเมนต์บอกมานะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ